มาแม่มาแม่
เดี๋ยวนะกินอะไรอ่ะ
กินบักม่วง กินบักม่วงบักม่วง ม่วงเบา โอ้ เป็นตาแซ่บ อืม อืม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 โอ้ย
กินมั่ง
มา
อืม ให้เปรี้ยวเป่งเลย ได้อยู่
กินได้ไหมเอาน้ำปลาหวานไหม
ทำไมมันเปรี้ยวจังวะ มะม่วงเบาเนาะ
มันไม่เข้าเครื่องมันไม่เข้าเครื่อง ข้าวแบบใส่แบบ อืม โคตรเปรี้ยวเลย
อืม
อืม เราจะรอดกันไหมเนี่ย น้ำปลาหวานก่อน
ไป โอ้ใครชอบกินเปรี้ยวๆนี่สุดเลยอ่ะ
จากพี่น้อง น้ำปลาหวานเฮามีสต๊อก ต้ม <laughs> สมสุดๆเลย
กินกับกะปิ
พริกกะปิ สุดๆเลยพี่น้องเอ
ไหล้ไหลเลยดิ
ย มามามา กินน้ำกัน อืม อืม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 
มันเปรี้ยวจังวะ
ขอน้ำปลาหวาน
หืม
บวย
ไปไม่ได้เหรอ
ต้ม ต้มแห้ง ต้องมีตัวหวานหวานมาตัด กินตัวน้ำปลาหวาน อืม
อืม โอ้ย น้ำปลาหวานก่อนนะ ดูทรงยังไม่ไหวไหวนี่ เราลดความอ้วนไหม
มันจะลดความอ้วน
นี่แหละ
เห็นบักม่วง ลดไม่ได้อะ <laughs> ปลาทูใหม่อะบอกไปลองปลาทู
อืม อืม
ไง
ก็ยังชั่ว
ดีขึ้นไหม
นี่กับกะปิ อันนี้ ไม่ไหว
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่ ฉันว่ามันต้องมีเปรี้ยวตัดด้วยนะเอาหวานตัดด้วยเนาะ กินอะไรขึ้นจมูกเลยนะ เปรี้ยวอ่ะ
บ่ไหว อืมอะไรบ้าง
อร่อยมากเลย
ต้องให้น้ำมันมันเย็นแป๊บนึงอ่ะ มันก็ยังขายอยู่เนี่ย ทอดปลาทูพี่น้อง ปลาทูมัน
อืม
มันตัวใหญ่มากกับข้าวมืออื่น
น่ากินนะ
กับข้าวมืออื่นมืออื่นมันต้องโอ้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 บ่ทันตาย
โอ้
ตัวใหญ่มากน่ากินมากน่าเจริญอาหารมากเลย
ไม่ ลดความอ้วนไง
พรุ่งนี้ค่อยลดนะ
พรุ่งนี้อีกแล้ว
พรุ่งนี้อีกละ วันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แซ่บๆพี่น้อง